สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศไว้ที่นี่เพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมต่างๆรวมถึงศิลปวัฒนธรรมประเพณีและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online จะนำเสนอต่อคุณผู้ชมส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระนอง ตำบลบางริ้น อำเภอเมืองจังหวัดระนอง นายสมเกียรติศรีสะเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานพิธีส่งมอบกระบือเผือก น้อมเกล้า ถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระระนังคมุนีวงศ์ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีวิหาร เป็นประธานในพิธีสงฆ์ ส่วนคณะผู้รับส่งมอบประกอบด้วย พลเอกปวริศแจ่มสว่าง ประธานคณะฝ่ายสำนักพระราชวังประธานรับมอบ นายสมจิตเขียวด้วง รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง นายยุทธพงษ์เอี้ยงอ้าย เลขานุการ นายองค์หม่อมเจ้าอุทัยกัญญาภานุพันธ์ นางสาวหอมจันทร์ซาฮาร์ด เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระนอง ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่สอง นางสาวภกาพรดินพงศ์ ผู้มอบกระบือเผือก และปศุสัตว์จังหวัดระนอง นอกจากนี้หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี สำหรับความเป็นมาของการมอบกระบือเผือกในครั้งนี้ เนื่องจากจังหวัดระนองได้รับแจ้งจากนางสาวภกาพรนินพงศ์อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบแปด หมู่ที่สอง ตำบลบางนอน อำเภอเมือง ประสงค์จะทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายกระบือเผือกจำนวนหกตัว ปัจจุบันเกิดเพิ่มอีกสองตัวรวมแปดตัว และเมื่อวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังแจ้งว่าได้นำความกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทแล้วทรงรับและพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานกระบือเผือกดังกล่าวแก่โรงเรียนทหารการสัตว์กรมการสัตว์ทหารบกตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจังหวัดระนองจึงได้รับความกรุณาจากพลเอกปวริศแจ่มสว่างและคณะได้เดินทางร่วมหารือกับคณะที่เกี่ยวข้องนำแนวทางปฏิบัติส่งรับมอบกระบือกันในวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบสภ.เมืองชลบุรีเข้าตรวจสอบที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่ทับหกสอง หมู่บ้านรีวิลเลจหมู่ที่สองตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังได้รับแจ้งมีกระสุนปืนทะลุกระจกห้องนอนพบว่าเป็นบ้านแฝดสองชั้นและพบกับนายบัณฑิตนาคทั่งอายุ สามสิบสาม ปีเจ้าของบ้านได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นไปดูที่บริเวณชั้นสองเป็นห้องนอนที่กระจกหน้าต่างด้านติดกับวิวชายเขามีรูกระสุนปืนขนาดเล็กคาดว่าน่าจะเป็นกระสุนปืนลูกกดหรือจุดสองสองแต่ยังหาหัวกระสุนปืนไม่เจอสอบถามนายบัณฑิตเปิดเผยว่าห้องนี้เป็นห้องนอนของแฟนตนเองนอนอีกห้องตอนกลางคืนไม่รู้ว่ากี่ทุ่มแฟนนั้นได้ยินเสียงดังปั้งซึ่งคิดว่าเป็นตนเองที่ตกเตียงยังไปเรียกถามว่าตกเตียงหรือเปล่าตอนเช้าถึงรู้ว่ามีกระสุนปริศนาทะลุกระจกเข้ามาถ้านอนแฟนที่นอนอยู่ก็อาจจะไม่รอดอยากฝากบอกถึงเจ้าของกระสุนปืนอย่าไปทำแบบนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนทางเจ้าที่ตำรวจจะได้สืบสวนหาเจ้าของลูกกระสุนปืนปริศนา
มาจากในป่าแหละ ห้องนั้นห้อง แฟนนอน
มาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แล้ว รู้ได้ไงว่ามีกระสุนเข้ามา
รู้ตอนเช้าครับ
ตอนเช้า
แต่ตอนกลางคืนนั้นมันมีเสียงดังแต่เขาไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ครับเขานึกว่าผมตกเตียง ครับ
หรือว่าเราตกเตียงอีกห้องนึง
ใช่ก็เลยไปเคาะ ประตู
อ๋อแต่ไม่รู้ว่าลูกกระสุน
ไม่รู้ครับไม่รู้รู้ตอนเช้า
กระเด็นเข้ามาที่ห้อง อ๋อ อยากจะฝากถึงพวกคึกคะนองที่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรอย่างงี้มั้งครับ
อืมก็ ถ้ามันโดนคนอาจจะเป็นอันตรายได้ครับก็ คนอื่นอาจจะมาเจ็บตัวแทนอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ไม่อยากให้ยิงอะนะ
ไม่อยากให้มียิงครับ
กลัวคนอื่นเดือดร้อนนะ
ครับ
นายชัยวุฒิบัวทองนายอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ได้รับแจ้งจากกำนันตำบลคลองประสงค์ว่าได้เกิดพายุถล่มบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งบ้านท่าเลตำบลคลองประสงค์อำเภอเมืองได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนจึงเดินทางไปตรวจสอบพบมีบ้านเรือนเสียหายกว่า สี่สิบ หลังคาเรือนส่วนใหญ่ถูกพายุพัดกระเบื้องหลังคาตกแตกและมีหนึ่งหลังถูกพายุพัดเสียหายทั้งหลังพร้อมกันนี้นายอำเภอเมืองกระบี่ได้แจกถุงยางชีพสภากาชาดไทยให้แก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในเบื้องต้น นายห้าวหาญเกาะกลางอายุ หกสิบ ปี ชาวบ้านที่ประสบเหตุอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับสี่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านท่าเล ตำบลคลองประสงค์ อำเภอเมือง เล่าว่าขณะเกิดเหตุได้มีลมพายุหมุน หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าลมหัวด้วน ซึ่งพัดถล่มเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาก่อนเที่ยงวันนี้ ได้มีพายุพัดผ่าน มีฝนตกลงมาอย่างหนักไม่ถึง ห้า นาที ก็ได้ยินเสียงดังโครมคราม เนื่องจากกระเบื้องตกแตก หลังจากนั้นไม่นานบ้านของตนเองก็พังถล่มไปกองกับพื้นตามแรงลมโชคดีขณะเกิดเหตุ โชคดีขณะเกิดเหตุคนที่อยู่ภายในบ้านนั้นหนีออกมาได้ทัน ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ มีเพียงแต่ข้าวของได้รับความเสียหายเท่านั้น ซึ่งในช่วงอายุของตนตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเห็นพายุพัดแรงขนาดนี้ในรอบ ห้าสิบ ปี ซึ่งเบื้องต้นทางหน่วยชกนยที่ สี่หนึ่งหนึ่ง แหลมหางนาคจังหวัดกระบี่ได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปทำการช่วยเหลือในการรื้อซากปรักหักพังบ้านเรือนและซ่อมแซมเพื่อการอยู่อาศัยได้ก่อนที่อบต.คลองสงจะเข้ามาทำการสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือต่อไป ว่าที่เรือโทหญิงพุทธรักษาโรคารักษ์ผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่าภายหลังจากที่อาสาสมัครทหารพรานหญิงสุดาพรศรีสอนดีนักกีฬามวยสากลหญิงรุ่น หกสิบ กิโลกรัมสังกัดกองทัพเรือในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในประเทศญี่ปุ่นซึ่งผ่านเข้ารอบ สี่ คนสุดท้ายโดยแม้จะพ่ายแพ้ให้กับเคลลี่แอนแฮริงตันจากไอร์แลนด์แต่อาสาสมัครทหารพรานหญิงสุดาพรจะได้รับรางวัลเหรียญทองแดงทั้งนี้ภายหลังจากเสร็จสิ้นการชกพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือได้โทรศัพท์ให้กำลังใจและที่นำชัยชนะเกียรติยศและชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยโดยได้ติดตามรับชมมาโดยตลอดเห็นว่าแต้วนั้นทำดีที่สุดแล้วผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยว่ากองทัพเรือโดยพลเรือเอกวสินทร์สรรจันทวรินทร์ประธานกรรมการบริหารสวัสดิการกีฬากองทัพเรือได้ขออนุมัติรางวัลพิเศษและการบรรจุข้าราชการให้แก่อาสาสมัครทหารพรานหญิงจุฬาภรณ์ตามหลักเกณฑ์การเสนอขอเลื่อนยศและการให้รางวัลพิเศษแก่นักกีฬาในสังกัดกองทัพเรือเป็นกรณีพิเศษสำหรับแต้วปัจจุบันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศึกษาศาสตร์สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัยและกำลังรอการอนุมัติสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทคณะศึกษาศาสตร์เอกสังคมศาสนาและวัฒนธรรมวิทยาลัยทองสุขซึ่งตามหลักเกณฑ์การขอเลื่อนยศและการเลื่อนฐานะตามระดับชั้นนั้นในส่วนของผู้สำเร็จการศึกษาระดับการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือคุณวุฒิปริญญาตรีขึ้นไปเสนอขอปรับวุฒิและการแต่งตั้งยศตามคุณวุฒิที่สำเร็จการศึกษาซึ่งตามหลักเกณฑ์ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจะเข้ารับการบรรจุในระดับสัญญาบัตรได้รับตำแหน่งตั้งยศเป็นเรือตรี ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลสามโคก หมู่ที่สอง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นายนิรันดร์ใจป้ำ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลสามโคก เตรียมพร้อมเปิดศูนย์พักคอยตำบลสามโคก ด้านนายนิรันดร์ใจป้ำ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสามโคก ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าว ว่าจากสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ภายในตำบลสามโคกและชุมชนต่างๆในพื้นที่ และปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวนมากยังไม่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาล และผู้ป่วยได้ทำการรักษาตัวอยู่ตามบ้าน ทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาก ทางเทศบาลตำบลสามโคกได้เล็งเห็นความสำคัญในจุดนี้ จึงได้ประชุมกับทีมงาน จึงได้จัดตั้งศูนย์พักคอยขึ้น ในเขตเทศบาลตำบลสามโคก เพื่อต้องการแยกผู้ป่วยติดเชื้อออก และเป็นการหยุดการแพร่กระจายเชื้ออีกทางหนึ่ง ได้ข้อสรุปใช้พื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลสามโคก หมู่ที่สองแห่งนี้ เป็นศูนย์พักคอย ตำบลสามโคก เพื่อคัดแยกผู้ป่วยในโซนสีเขียว พักคอยดูอาการ โดยศูนย์พักคอยแห่งนี้มี ห้าสิบ เตียง และเทศบาลตำบลสามโคกนำร่องในการจัดตั้งศูนย์พักคอยอำเภอสามโคกแห่งแรก ถ้ามีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น จะมีการขยายเตียงเพิ่มตามจำนวนผู้ป่วย การเตรียมเปิดศูนย์พักคอยตำบลสามโคก ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีการจัดระเบียบระบบอย่างเป็นทางการ มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด ปรับปรุงห้องน้ำใหม่ทั้งหมด มีการรักษาความปลอดภัยอย่างดี และพร้อมที่จะเปิดศูนย์พักคอยตำบลสามโคกในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้
สีเขียวนะครับของ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแม้สถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ยังส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง แต่ในขณะเดียวกันที่สวนเงาะโรงเรียนของนายสมส่วนด้วงคำจันทร์อายุ หกสิบสอง ปี ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ บ้านวังไทรทองหมู่ที่หนึ่ง ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ กลับได้รับความนิยมสวนกระแสช่วงโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ เมื่อผลผลิตในสวนที่กำลังสุกงอมแดงเต็มต้น ต่างได้รับความสนใจจากผู้บริโภคที่สั่งซื้อจองกันถึงหน้าสวน และผ่านทางช่องทางออนไลน์ จนแทบจะเก็บขายไม่ทัน คาดว่าผลผลิตปีนี้เกินเป้าไม่ต่ำกว่า สาม ตัน จากการสอบถามนายสมส่วนด้วงคำจันทร์อายุ หกสิบสอง ปี เปิดเผยว่าเริ่มแรกเดิมทีพื้นที่ตรงนี้รวม ยี่สิบห้า ไร่เศษ ซึ่งอยู่ติดกับเชิงเขาจะใช้สำหรับการเพาะปลูกข้าวโพด ซึ่งในแต่ละปีพอได้เงินเลี้ยงครอบครัว แต่ว่าการปลูกข้าวโพดนั้นต้องใช้ต้นทุนสูงประกอบกับมีความเสี่ยงต่อสภาพดินฟ้าอากาศ จึงคิดหาแนวทางปลูกพืชอย่างอื่น ประกอบกับตนเองนั้นเป็นคนชอบกินเงาะโรงเรียนมาก เลยคิดอยากลองปลูกจึงไถปรับพื้นที่บางส่วน พร้อมสั่งพันธุ์ต้นเงาะโรงเรียนมาทดลองปลูกดูก่อนจำนวน สิบ ต้น แล้วก็หมั่นดูแลรดน้ำบำรุงรักษาควบคู่ไปกับการทำข้าวโพดเช่นเดิม กระทั่งที่เงาะที่ปลูกเอาไว้เริ่มให้ผลผลิตสามารถเก็บกินเก็บขาย และที่สำคัญเงาะที่ปลูกไว้ก็มีเอกลักษณ์รสชาติเฉพาะตัว เนื้อหนากินได้หวานกรอบอร่อย เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค จึงตัดสินใจขยายพื้นที่การปลูก อีกประมาณ สี่ ไร่ แล้วปลูกเงาะโรงเรียนไว้ทั้งหมด สามสิบ ต้น และพื้นที่ส่วนที่เหลือก็เลิกทำข้าวโพดและเปลี่ยนมาปลูกผลไม้ทั้งหมดเช่นส้มโอ ลองกองทุเรียน มะขามเป็นต้น
ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะไปตาม หน่วยงานแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในช่องทางเฟซมั่งไลน์มั่งนะคะ
ครับ
ก็บางก็มีตลาดออนไลน์ด้วยนะคะถ้าแต่แต่รู้สึกว่าทางคุณลุงนี่ก็คือตลาดภายในหมู่บ้านนี่ก็ก็ก็เพียงพอแล้วนะคะแต่ว่าเราก็ช่วยอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะคะค่ะ
ครับ
เพราะที่แรกผมเริ่มต้นพื้นที่ดูก่อนว่าเขตเขตตำบลของเราเนี่ยเขตหมู่บ้านของเราจะทำเงาะได้ไหมปลูกแล้วจะ
ครับ
มีเนื้อมีอะไรกินไหมเงี้ยประมาณนี้นะครับผมก็มาทดสอบดูสิบต้น
อืม ครับ
พอหลังจากสิบต้นพอได้รับผลแล้วรู้สึกมีเนื้อหนากินได้เหมือนกับต่างจังหวัดที่เขาทำอยู่ก่อนแล้วครับ
ครับปกติปกติพื้นที่ตรงนี้ลุงมีกี่ไร่ฮะ
พื้นที่ทั้งหมดรวมแล้วยี่สิบห้าไร่ครับ
แต่ก่อนทำอะไรฮะ
ทำไร่ข้าวโพดครับ
อ๋อเป็นยังไงครับผลผลิตของของข้าวโพดฮะ
การผลผลิตของข้าวโพดก็ก็ได้ผลดีอยู่แต่ว่าการลงทุนสูงครับ
อืมก็เลยหันเหมา
หันหันมาปลูกพืชยืนต้นครับ
คิดยังไงถึงปลูกเงาะ
คิดทดลองที่แรกทดลองดูก่อนว่าเห็นไปเห็นที่จังหวัดจันทร์นะครับเห็นที่จังหวัดจันทร์ก็ดูพื้นที่เขาก็ก็เหมือนของเรา
เอาแล้ว ครับ ครับ
ที่เขาที่เนินมั่งที่ราบมั่งก็เลยเอามาทดสอบดูครับ
ปกติเป็นคนชอบกินเงาะไหมฮะ
ชอบกินครับ
อ๋อก็เลยอยากมาปลูกใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมแล้วเป็นไงครับปีนี้
ปีนี้รู้สึกว่าจะได้ผลดีครับเพราะว่าฟ้าฝนก็ให้อำนวยความสะดวกดีครับปีนี้ครับ
ครับ ลงทุนครั้งแรกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ลงทุนก็แรกประมาณหมื่นสองครับ
โดยการ
โดยการซื้อต้นซื้อต้นกล้า
ซื้อพันธุ์ อืม
แล้วก็เตรียมพื้นที่ครับ
ครับ
ลงทุนหมื่นสอง
อืมแล้วปีนี้เป็นไงฮะ
ปีนี้คาดว่าคาดว่าจะจะได้รับผลเต็มที่ครับเพราะว่าดูแล้วเนื้อก็
คาดว่า
ไม่ไม่ต่ำกว่าสามตันนะครับ
แล้วปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ปีที่แล้วก็ดกดีแต่โดนแรงครับปีที่แล้วก็ดกเหมือนกันแต่โดนแรงไม่มีน้ำเลี้ยง
อืม ครับ
ก็ร่วงหมดครับ
ก็เลยขายไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับขายไม่ได้ครับ
แต่ปีนี้โอเค
ครับปีนี้โอเคครับการ
ก็ติดประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
แต่การขายก็ค่อนข้างจะง่ายครับปีนี้สำหรับง่ายง่ายมากเพราะมีคนสั่งจองเยอะครับ
คือคือ ครับคือช่วงโควิดไม่ไม่กระทบใช่ไหมฮะ
ครับไม่มีผลกระทบครับ
ไม่มีผลกระทบ
ครับผม
แต่เราก็ขายได้ตลอดใช่ไหมฮะ
ครับขายได้ตลอดครับ
โดยการขายเป็นช่องทางยังไงฮะ
คือตามชุมชนบ้านบางคนก็บางทีเราถ่ายถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปแล้วก็ส่งทางนี้ไปเขาก็
ทางเฟซ
ทางเฟซเขาก็โทร
ทางไลน์
อ๋อ
สั่งครับ
ครับ
โทรสั่งมาเรื่อยๆเรื่อย
เริ่มต้นขายมากี่วันนะฮะเนี่ย
ๆอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
อืมแต่คนก็มีการสั่งจองมาเยอะใช่ไหมครับ
ครับเยอะครับ แต่ตอนนี้มันยังคือยังสุกไม่หมดครับยังสุกหมดก็เจ็บไปเรื่อยๆครับเจ็บไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ทีละร้อยโลสองร้อยโลประมาณนี้ครับ
แต่ปีนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่โชคดีก็ไม่มีปัญหา
ไม่ไม่มีครับ
ที่บริเวณหน้ากองบัญชาการทัพเรือภาคที่สอง พลเรือโทสำเริงจันโส ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง เป็นประธานในพิธีมอบข้าวกล่องจำนวน สองร้อย ชุด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน สองร้อย ชุด และน้ำดื่มอีก สองร้อย ชุด ให้กับตัวแทนชุมชนศรีสุดา ชุมชนนอกสวน ชุมชนกุโบ และชุมชนร่วมใจพัฒนา เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ถูกกักตัวอยู่ที่บ้านในชุมชน เป็นอาหารมื้อเย็นไว้รับประทาน เนื่องจากไม่สามารถออกจากบริเวณถูกกักตัวได้หลังจากนั้นพลเรือโทสำเริงจันโส ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง เดินทางมาที่บริเวณประตูทางเข้าบ้านพักข้าราชการทหารเรือ ถนนทะเลหลวง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เพื่อมอบข้าวสารอาหารแห้งจำนวน สี่ร้อย ชุด ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลา โดยมอบให้คนละ สอง ชุด มีทั้งข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อนำกลับไปปรุงอาหารมื้อเย็นที่บ้านบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชน โดยมีท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ และบริษัท ซีเวิลด์ไดวิ่ง แอนด์มารีนซัพพลายจำกัด และผู้ใจบุญร่วมแสดงพลังน้ำใจในการแบ่งปันบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า พันตำรวจโทธิติวัฒน์บุญอ่อน สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนของประชาชนเหตุเกิดที่ร้าน แฟรี่สวีทวิลเลจ เลขที่ สามเเก้าหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งห้า ริมถนนพัทยาเมืองพัทยาหมู่ที่สิบ ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบประสานทางเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยา พร้อมรถดับเพลิงจำนวน ห้า คันรีบไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นคาเฟ่จำหน่ายเครื่องดื่มขนมหวาน ตัวร้านตกแต่งเป็นปราสาทเมืองขนมหวาน ตัวการ์ตูนต่างๆ พบเปลวเพลิงกำลังโหมลุกไหม้ที่ตัวอาคาร และจุดที่ใช้วัสดุตกแต่งโหมไหม้อย่างรวดเร็ว มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก เจ้าที่ระดมกำลังใช้รถน้ำดับเพลิง เร่งฉีดสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังบริเวณอื่น ใช้เวลาไม่นานเพลิงสงบลง ซึ่งไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด มีเพียงแต่ตัวอาคารนั้นถูกเพลิงไหม้จนได้รับความเสียหาย สอบถามนางสาวสุภารวีเผือกเสน่ห์อายุ ยี่สิบหก ปี พนักงานร้านทราบว่าตนเองได้มาเปิดร้านเปิดไฟตามปกติ ขณะที่กำลังนำเครื่องดื่มขึ้นมาจัดเรียงเตรียมไว้ ได้ยินเสียงไฟสปาร์ค กลิ่นเหม็นไหม้และมีควัน ก่อนที่ไฟนั้นจะลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงรีบพากันวิ่งหนีออกมาเอาตัวรอด เมื่อตั้งสติได้จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือ เบื้องต้นทางด้านพันตำรวจโทธิติวัฒน์บุญอ่อนสารวัตรสอบสวน เจ้าของคดีได้บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน ขณะที่เจ้าที่ดับเพลิงเข้าเคลียร์พื้นที่ในตัวอาคารตรวจสอบหาจุดต้นเพลิง ระงับไม่ให้เพลิงนั้นปะทุขึ้นอีกครั้ง ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร มีมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมโดยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสตูลได้รับแจ้งข้อมูลเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดเหตุเรือ เอ็ม ซี Express หนึ่ง ลากจูงเรือ เอ็ม ซี แอล Premium บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์โดยสารออกเดินทางจากท่าเรือกันตังจังหวัดตรังไปยังท่าเรือปีนังประเทศมาเลเซีย ประสบคลื่นลมแรงตู้สินค้าตกหล่นในทะเลอันดามันจังหวัดสตูลจำนวน สิบ ตู้ในบริเวณใกล้กับเกาะบูโหลน ตำบลปากน้ำ จังหวัดสตูล คาดว่าตู้สินค้าที่ตกหล่นมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเข้าหาฝั่ง ทั้งนี้สำนักเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสตูลได้ทำการประสานงานไปยังเจ้าของเรือหรือตัวแทนเจ้าของเรือ พร้อมกำหนดประเด็นสอบถามได้แก่สินค้าที่ได้รับความเสียหายมีอะไรบ้าง มูลค่าความเสียหายของสินค้าโดยประมาณ สินค้าเกิดความล่าช้าในการขนส่งมีระบบแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง ขอบเขตความรับผิดชอบในฐานะผู้ขนส่งสินค้า ผู้รับประกันภัย ผู้รับสินค้ามีอย่างไร แผนบริหารจัดการตู้สินค้าคอนเทนเนอร์ ดำเนินการอย่างไร การจัดการค่าใช้จ่าย ค่าเก็บตู้สินค้า การวางแผนชดใช้ค่าใช้จ่าย การแก้ไขปัญหาไม้ยางพาราแตกกระจายเกลื่อนลอยในทะเล และตู้อีกจำนวน สาม ตู้ที่ยังไม่พบ มีแผนปฏิบัติการ และแผนการป้องกันความปลอดภัยทางน้ำอย่างไรบ้าง ที่สำนักงานสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเบตงจังหวัดยะลา พันตำรวจเอกเอกชัยพรามนกุล ผู้กำกับสภ.เบตง พร้อมชุดสืบสวนได้ควบคุมตัวนายมัสพรีกามาหรือนายเปงอายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านไม่มีเลขที่หมู่ที่สามตำบลตาน้อแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา หลังจากสืบทราบว่าบุคคลดังกล่าวได้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มผู้ใช้แรงงานและเยาวชนในพื้นที่ จึงได้นำกำลังเข้าตรวจค้นภายในบ้านพักกลางสวนยางพาราพบผู้ต้องหากำลังยืนอยู่หน้าบ้าน เจ้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวเข้าจับกุม ก่อนที่ผู้ต้องหาจะพาไปตรวจภายในบ้าน และตรวจค้นในตัวนายเปงพบของกลางอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านซ้าย และในกระเป๋าคาดเอวที่สวมใส่อยู่ เจ้าหน้าที่จึงสอบถามนายเปงว่ายังมีสิ่งผิดกฎหมายอีกหรือไม่ นายเปงจึงรับสารภาพว่ายังมียาบ้าแขวนอยู่ที่ฝาผนังภายในบ้านและก่อหญ้าหน้าบ้าน หลังเห็นเจ้าที่ตำรวจจึงเดินทางเข้ามาที่บ้านนายเปงยังให้การกับตำรวจว่าตนเองได้เสพยาบ้าและยาไอซ์ประมาณ สาม ปีแล้ว และเพิ่งมาจำหน่ายได้ ห้า เดือน โดยซื้อมาจากนายแวร์ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง ราคาถุงละ แปดสิบ บาท ในหนึ่งถุงจะมียาบ้าอยู่ สองร้อย เม็ด โดยซื้อยาบ้าล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยยาบ้าจะนำมาจำหน่ายให้คนงาน รับจ้างกรีดยางพาราและคนงานในสวนผลไม้ เพราะช่วงนี้ผลไม้ออกมากคนงานจึงต้องซื้อยาบ้ามาเสพ เพื่อเร่งเก็บผลไม้ โดยจำหน่ายในราคาเม็ดละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจได้นำตัวมาขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการรายใหญ่ต่อไป ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางด้วยกันครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ